เสริมหน้าอกนะคะทำไปนะคะ 350 ซีซีนะคะ เมื่อประมาณเกือบ 4 ปีที่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ออฟฟี่นะคะ Chiangmai Clinic Guide ค่ะ วันนี้นะคะออฟฟี่มีโอกาสได้เจอคุณแจ่มนะคะ เป็นลูกค้าเก่านะคะที่ ดูแลนะคะทำเสริมหน้าอกมาตั้งแต่ 3 ปีกว่าๆที่แล้วนะคะ <laughs> วันนี้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็คือเรามาเติมไขมันหน้าเด็กกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีคุณแจ่มก่อน คุณแจ่มสวัสดีนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ดีใจค่ะได้เจอคุณแจ่มเนาะ
ดีใจค่ะ
เรายังติดต่อดูแลกันอยู่นะคะ จริงๆคุณแจ่มมีอะไรก็เหมือนยังเป็นที่ปรึกษาให้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะปรึกษาคุณอ๊อฟตลอด
ค่ะ
<chuckles>
จริงๆเราไม่ปิดกั้นกันเรามีทั้ง Facebook <laughs> ทั้ง Facebook LINE อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังติดต่อกันได้อยู่เนาะสำหรับวันนี้นะคะคุณแจ่มนะคะก็ได้มีโอกาสมาดูแลกันอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นเติมไขมันหน้าเด็กนะคะ ก็ถามคุณแจ่มก่อนว่าทำไมถึงอยากเติมไขมันหน้าเด็กคะมีความกังวลอะไรคะตอนนี้
ก็คือว่าด้วยส่วนตัวค่ะ คือเป็นภูมิแพ้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็คือการเติมโบท็อกซ์อะค่ะ คือมันจะไปไวมาก ทีเนี้ยก็คืออยากจะเติมอะไรที่แบบมันอยู่กับเราได้นานๆเลยนึกถึงคุณอ๊อฟคนแรกเลย <chuckles>
ใช่เลยค่ะจริงๆแล้วคือถูกต้องเลยก็คือ การเติมไขมันหน้าเด็กอะค่ะมันก็คือไขมันของเราเองอะค่ะเป็นเซลล์ของเราเองค่ะปลอดภัยค่ะไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นที่เอามาแบบว่าใส่กับตัวเรานะคะแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของอะไรช่วยในเรื่องของเป็นการเติมเต็ม บริเวณ ร่องแก้มนะคะ เติมคางได้เติมขมับได้นะคะเติมหน้าผากได้นะคะจริงๆตรงนี้เนี่ยเวลาเติมไปแล้วเนี่ยน่าจะใสขึ้นนะคะน่าจะแบบดูเฟรชขึ้นตรงนี้ค่ะฟี่อยากเน้นในเรื่องของเป็นการบำรุงผิวหน้านะคะหลักๆเลยตรงนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของเสริมหน้าอกนะคะซึ่งคุณแจ่มทำไปนะคะ 350 ซีซีนะคะเมื่อประมาณเกือบ 4 ปีที่แล้วนะคะกับคุณหมออ๋องนะคะก็ เป็นเทคนิคทำบนกล้ามเนื้อนะคะตอนนี้นมเป็นยังไงบ้าง
ก็คือมั่นใจมากขึ้นนะคะคุณอ๊อฟตั้งแต่ทำมาคือ
ค่ะ
ในเรื่องของเอฟเฟกต์หรือว่ามีผลอะไรไม่มีผลเลยนะสำหรับแจ่มก็คือปกติใช้ชีวิตได้ปกติไม่มีแบบแผลเผลออะไรก็แบบ
ค่ะ
สวยอะค่ะคุณหมอ
แผลก็สวยใช่ไหมคะ
ใช่คุณหมอทำได้สวยมาก ประทับใจค่ะ
แล้วก็ คะสำหรับทำไปอะค่ะหลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ย ดูแลปฏิบัติตัวยังไงคะเกี่ยวกับเสริมหน้าอก
ดูแลนะคะก็คือในเรื่องของซิลิโคนเองอะเราก็ต้องหมั่นนวดเนาะส่วนในเรื่องของแผลอะค่ะคือแจ่มจะ
ค่ะ ค่ะ
ทาครีมให้แผลมันแบบ
อืม
ไม่แดงไม่นูนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะไม่ต้องพยายามหรอกคือไม่ใส่บราที่มันมีโครงเหล็ก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ก็ใส่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นสปอร์ตบาร์
ใช่ sport bra หรือว่าที่มันไม่มีโครงเหล็กอะค่ะที่มันไม่แข็ง
ค่ะ
ใช่
ดีจังเลยอ่ะจริงๆเหมือนคุณแจ่มทำตามที่ออฟฟี่เคยแนะนำไปเบื้องต้นเลยจริงๆอะค่ะว่า ไม่ควรใส่ โครงเหล็กไม่ควรใส่เสื้อในเนาะชุด พวกนี้ที่เป็นโครงเหล็กในช่วงแรกๆ1-3 เดือนจริงๆไม่ควรใส่ควรใส่ที่เป็นบราแบบ
ใช่
sport bra ทั่วๆไปก่อนนะคะ จะได้ไม่รัดขอบบริเวณแผลนะคะจะได้ไม่เสียดสีแผลทำให้แผลมีความคล้ำนะคะคุณแจ่มเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะคันด้วยนะคะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะแล้วก็อย่างตัวทา ตัวยาที่ทาแผลเป็นอย่างเงี้ยค่ะคุณแจ่มเนาะก็คือคุณแจ่มทาสม่ำเสมอเพราะว่า
ค่ะ สม่ำเสมอค่ะ
เหมือนซื้อยาเหมือนซื้อยาไปทาด้วยเนาะคุณแจ่ม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็คือหลังจากที่แบบผ่านมาปีสองปีอะไรเงี้ยก็ควรจะต้องทาครีมบำรุงด้วยนะคะทาให้ถึงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้เทคนิคของคุณแจ่มก็คือจริงๆมีลูกค้าที่เคยสอบถามเพิ่มเติมมาว่า
ใช่
รู้สึกว่า พอเราใส่ไปแล้วนมแตกลาย ก็สามารถที่จะทาครีม
ใช่ค่ะ
รอยแตกลายได้เพิ่มเติม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หรือจะเป็นครีมบำรุงก็ได้แต่ว่าทาบริเวณหน้าอก
ใช่ทาให้ทั่วถึง
อันนี้เคล็ดลับของคุณแจ่มเลยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มีการชาที่บริเวณหัวนมบ้างไหมคะ หรือเอฟเฟกต์
ปกตินะคะคุณออฟไม่มีอะไรเลย
อ๋อปกติเลย
สำหรับแจมอะค่ะใช่ค่ะ โดยส่วนตัวก็คือตอนแรกที่ทำมันอาจจะตึงแต่ว่าคือผ่านไปสักระยะคือได้ตอนเนี้ยคือมันเข้าที่ละ
ค่ะ ค่ะ แล้วมีเอฟเฟกต์นมแข็งไหมคะ
นมแข็ง มันอยู่ที่เราเนาะคือถ้าเรานวดหรือเราแบบดูแลอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ปกติเลยนะคะคุณออฟ
อืม คือจริงๆแล้วอะลูกค้าถามมากันค่อนข้างเยอะว่า หลังจากที่ทำนมไปนะคะมันเราใส่เราคือคุณหมอวางซิลิโคนเหนือกล้ามเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเราต้องหมั่นนวดเนาะคุณแจ่มอย่างของคุณแจ่มดีมากๆเลยอะค่ะที่แบบว่าไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะเพราะว่าจริงๆเน้นย้ำเสมอใช่ไหมคะคุณแจ่มเนาะว่าเราควรนวดบ่อยๆ
ค่ะ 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 ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะของคุณแจ่มนวดสม่ำเสมอไหมคะ
นวดสม่ำเสมอค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแจ่มอาจจะชอบแช่น้ำแช่เหมือนแช่ออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ ค่ะอื
เวลาเวลาเราแช่น้ำร้อนแล้วก็เรานวดไปด้วยคือมันผ่อนคลายแล้วแจ่มรู้สึกว่า
ม
มันจะนิ่มนิ่มได้ไวนะคะคือช่วงไหนที่แบบเราลืมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม คุณแจ่มมีอาการ นมอะหด เล็กลงบ้างไหมคะส่วนใหญ่จะได้ยินคำถามแบบนมเล็กลงคะพี่2ปีละ3ปีละรู้สึกว่านมมันเล็กลงหดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ของคุณแจ่มมีไหม
ไม่นะคะแต่ว่ามันไม่ได้หดลงเพียงแต่ว่าคือทุกอย่างมันอาจจะกระชับขึ้น
อ่าใช่ค่ะใช่
ใช่กระชับขึ้นเพราะว่าคืออย่างทำใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างเนาะคือช่วงมันแผลมันยังไม่หายไง
ค่ะ ค่ะ
แต่แจ่มไม่ได้มีปัญหาไม่
อืม
ได้รู้สึกว่ามันหดหรือว่ามันเล็กลงนะคุณอ๊อฟคือมันก็ปกติไซส์ก็ยังใส่บราเท่าเดิม
อื ม อืม
ค่ะ ไม่แบบรู้สึกว่ามันหลวมหรือว่ามันอันนี้เลยนะ
แต่ แสดงว่าปลาเท่าเดิมแต่ความเพิ่มเติมมันคือแบบว่าเนื้อหนังคือ feel แบบความพุ่งออกมาแค่นั้นเองเนาะอืมดีจังเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาตอบปัญหาตอบคำถามกับลูกค้าท่านอื่นเนาะที่เขาเหมือนถามมาค่ะว่า2 ปีแล้วค่ะพี่ออฟฟี่อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าหนูรู้สึกว่ามันนมมันแบบเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายามแบบเอ๊ะแบบผอมลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ บางทีการผอมลงอะค่ะมันก็รู้สึกว่าเหมือนนมมันแฟบลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆอะซิลิโคนอะมันอยู่เท่าเดิมจริงๆนะคะซิลิโคนยังไงก็ไม่หดนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ได้แบบ แตกรั่วซึมแต่แตกรั่วซึมเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยค่ะเมนเตอร์เนี่ยเขาก็มีการรับประกันอยู่นะคะว่ามันไม่ได้แตกรั่วซึมได้ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะใช่ถ้าไม่ได้เจอแบบว่า ไปเจออุบัติเหตุมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นต้นเฉยๆนะคะมันไม่ได้แบบ แตกรั่วซึมง่ายขนาดนั้นเนาะ
ใช่
สำหรับการเสริมหน้าอกไปอย่างเงี้ยค่ะคุณแจ่มอันนี้คือคุณแจ่ม มีความสุข happy ดีไหมคะหลังจากที่เสริมหน้าอกไป
คือ happy มากคุณออฟเพราะว่า
ค่ะ
ใฝ่ฝันมานาน <laughs> อยากจะมีหน้าอกเป็นของตัวเอง <laughs> คือมันทำให้เราแบบมีความมั่นใจมากขึ้นเสื้อผ้าคือแบบเมื่อก่อนนี่แบบโอ้โหใส่แล้วมันไม่สวยอะคุณออฟมันอยู่ในหุ่นสวยแต่อยู่ตรงเราไม่สวยแต่พอมีแล้วอะคือความมั่นใจมาเต็มเสื้อผ้าตัวไหนก็เราก็ใส่ได้อย่างนี้
ค่ะ เนาะ มั่นใจจริงๆเนาะคุณแจ่มเนาะใส่ชุดว่ายน้ำไปเที่ยวทะเล
ใช่ค่ะ ถูกไม่ต้องใส่ฟองน้ำอะไรอย่างนี้
เคยเห็นใน Facebook คุณแจ่มอยู่อะ <laughs> คุณแจ่มเคยเหมือนเคยแบบเอ้ยคุณออฟอะไรอย่างเงี้ยแบบเอารูปไปได้นะแต่จริงๆตอนนั้นก็เหมือนแบบเออเกรงใจเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ใช่เขิน
อืมก็เลยแบบว่าโอเคแบบไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีก็สงวนลิขสิทธิ์เอาไว้ของตัวเองได้เนาะ ค่ะวันนี้นะคะขอบคุณคุณแจ่มมากนะคะที่ยังมีโอกาสได้มาเจอกันดูแลกันเหมือนเดิมนะคะยินดีค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะยังไงออฟฟี่ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากติดตามช่อง YouTube ของออฟฟี่ด้วยนะคะเป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบาย